สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ ลำนารายณ์ในคลิปนี้ครับยังอยู่ในกระแสและถือว่าพลาดไม่ได้เลยทีเดียวครับโดยจะเป็นไฟต์การชกของขุนศึกน้อยศิษย์แก้วประพลอดีตแชมป์ช่องเจ็ดสีครับที่ไฟต์นี้โคจรมาเจอกับกาก้าแป๊ะมีนบุรีหรือซกธีนักชกกัมพูชาชื่อดังครับที่เคยเดินทางมาชกอยู่ที่เมืองไทยเป็นเวลานานหลายปีติดตามรับชมกันครับขุนศึกน้อยของเราครับจะสามารถเอาชัยชนะกับเมืองไทยได้หรือไม่ และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มกุนขแมร์จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบ มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ หรือตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่ประเทศกัมพูชา รายการนี้สดๆร้อนๆครับผ่านพ้นมาเพียงไม่กี่วันครับ ขุนศึกน้อยศิษย์แก้วประพลครับเจอกับทางด้านของซกธีนักชกชาวกัมพูชาเจ้าบ้านนะครับชกในพิกัด หกสิบ กิโลกรัมกำหนด สาม ยกครับ วันนี้เพิ่งเป็นข่าวสดๆร้อนๆเลยนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ แม่กาก้านี่เหมือนกับมีดราม่ากับแฟนๆมวยชาวไทยไม่น้อยนะครับกาก้าหรือซกธีนะครับนักชกชาวกัมพูชาเจ้าบ้านครับ กาก้าดูใหญ่กว่านะครับเมื่อสักครู่ครับเผชิญหน้าบนเวที อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรครับในขณะที่ขุนศึกน้อย ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรครับ เดินเข้าหาก่อนเลยครับกาก้าพยายามจะสกัดด้วยแข้งซ้ายครับสำหรับนักชกไทยขุนศึกน้อย เคยประกบให้ชกกันมาทีนะครับปรากฏว่าแหมผมไม่แน่ใจนะครับ ก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถอนไปซะก่อนครับ กาก้าหรือชื่อในกัมพูชาคือซกทีนะครับ ตอนแกเป็นซกทีนี่ก็เคยไปต่อยรายการวันด้วยนะแพ้น็อกทางด้านเนี่ยไงรถถังจิตเมืองนนท์นะครับ แพ้รถถังรู้สึกจะแพ้เลิศศิลาชุมแพทัวร์นะครับตอนไปต่อยวัน เรียกว่าชื่อในกัมพูชานี่ใช้ได้นะตอนแกย้ายมาต่อยที่กัมพูชานี่โอ้โหเป็น ข่าว เรียกว่าข่าวโด่งดังเลยอ่ะเออชาวกัมพูชาก็ให้การต้อนรับอย่างดีนะครับ ทางด้านขุนศึกน้อยหวดซ้ายไปทีครับ ส่วนขุนศึกน้อยนี่ดีกรีเจ้าของแชมป์ช่องเจ็ดสีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับ แข้งซ้ายดีครับเป็นมวยฝีมือครับนะครับดูทรงสไตล์การชกในขณะที่กาก้านี่ใหญ่กว่ายาวกว่านะครับแล้วก็เป็นมวยทรงแบบพวกแข็งแรง ครับเน้นหมัด แทกยับครับแล้วก็ออกซ้ายครับแหมออกซ้ายบิดออกข้างไปเรื่อยครับสำหรับทางด้านของนักชกไทยครับขุนศึกน้อย ไปตามลำตัวครับมาติดเชือกติดเชือกแล้วพยายามจะนี่ครับ เหน็บไปเหน็บไปทีครับเกี่ยวให้ล้มไม่ล้มครับบิดให้ล้มไม่ล้มครับโดนซ้ายครับโอ้โห ตายไปแล้วครับ จับในครับพยายามจะ บี้ครับหรือบดครับให้ทางด้านของขุนศึกน้อยยุบให้ได้ครับขุนศึกน้อยมวยฝีมือดีก็จริงนะ แกเคยต่อยได้นับด้วยนะเคยต่อยคู่ต่อสู้ได้นับครับแล้วตอนในท้ายหมดแพ้น็อกก็มีนะครับ แกเป็นพวกฝีมือดีครับแต่เรี่ยวแรงไม่ค่อยจะดีครับก็เป็นสไตล์มวยฝีมือครับโดยมากก็จะเป็นทรงประมาณนี้ครับ กาก้ายังเดินครับเดินแล้วก็เกี่ยวเหน็บไปเรื่อยครับนี่ครับขุนศึกน้อยพยายามแก้โดยการเสียบเข่าแล้วก็พยายามแทงคาตั้งกำแพงหน้าไว้เออ กาก้ามันจะได้ จะได้ตีไม่ถนัดครับนี่ครับออกเป็นชุดครับต่อยตัดลำตัวเตะขาโดนซ้าย ศึกน้อยนี่ซ้ายแกโอ้โหซ้ายนี่ฉมังจริงครับ แทงแย็บมาซ้ายครับนี่ครับออกซ้ายไปอีกแล้วครับ ซ้ายทีเด็กโอ้โหดึงหลบดึงหลบจับในพยายามเหน็บ พยายามนี่ครับปั๊มไปชนไปเหน็บไปกระแทกไปเอาให้หมด อ่าขุนศึกน้อยหมดก็ก็ยุ่งอ่ะเออ ศึกน้อยนี่ แหมต้องยืนระยะให้ดีครับเพราะว่ากาก้านี่แก เกมแกอย่างนี้เลยฮะคือทำให้หมดให้ได้ครับ นะครับพยายามออกหมัดพยายามเตะขา เอาให้หมดอ่ะ ขุนศึกน้อยนี่มาไม่ดีหรือว่าซ้อมไม่ดีนี่โอ้โหผมว่ายุ่งแน่โดนเสียบเข่าอีกหนึ่งทีครับทางด้านของกาก้าโดนเข่าของขุนศึกน้อยไปพยายามเหน็บครับ เหน็บเน้นเน้นเลี้ยวแรงปริมาณนี้ครับแทงแล้วก็ตั้งกำแพงหน้าขวางไว้ กรรมการ ดึงมากลางเวทีครับอ่าสับชกโอ้ยพอสับปุ๊บแข้งซ้ายมาแล้วครับแม่แน่นอนจริงครับซ้ายแมวเหมียวขุนศึกน้อยศิษย์แก้วประพล ยกที่สองเริ่มต้นขึ้นครับนี่ครับซ้ายมาถึงก็ซ้ายก่อนเลยครับแม่หวดก่อนเลยพยายามจะคืนด้วยขวาครับ ถีบครับจังหวะนี้ถีบทำลายจังหวะไปทีครับ เดินครับทางด้านของกาก้าเดินมาก็เดินไม่ดีโดนซ้ายเลยฮะโอ้ซ้ายนี่แก ดักไว้ดักรออ่ะเออเจาะยางก็ดึงหลบได้ครับ น้อยกระแทกยับนี่ครับมีจังหวะแกหวดซ้ายดีดซ้ายเลยครับ เกี่ยวในจับในพยายามจะปั๊มครับอ่าพยายามจะนี่ครับเอาให้หมดอ่ะเอาให้หมดอ่ะ เรื่องแรงนี่ยังไงกาก้ามันชกในบ้านเลยมันต้องดีกว่าอยู่แล้วอ่ะ ทางเชือกตีไม่ถนัดอ่ะกรรมการแยกครับเอาลุยไหม ยังเดินครับทางด้านกาก้ายังเดินครับแม่ไม่เดินนี่มันไม่ได้ครับเพราะขุนศึกน้อยแกไม่เดินนะโอ้โหโดนซ้ายของขุนศึกน้อยไปครับโดนทั้งหมัดโดนทั้งแข้งเลยครับแม่จังหวะแกดีเกินครับวันนี้ขุนศึกน้อย จังหวะนี้ก็โอ้โดนหมัดหมัดชุดมาแล้วครับหมัดชุดกาก้ามาแล้วครับเอาหมัดอีกครับทิมขวาไป ขยับขยับนี่ครับนี่ครับแข้งซ้ายมาครับทิมหมัดขวาสวนพยายามออกหมัดชุดครับมันยังไม่เข้าอ่ะเออโอ้ยโดนเหวี่ยงเข้าเชือก จับในอ้าวเกี่ยวคล้องคล้องแล้วเหน็บ เหน็บไปครับแหมแทงแล้วก็นี่ครับตั้งกำแพงหน้าครับ แหมกรรมการก็เข้ามาแยกครับ ขุนศึกน้อยนี่เหมือนชกด้วย ด้วยมันสมองด้วยฝีมือเลยนะ นี่ครับโอ้ยโยนเข่า โอ้เดิน เดินช้าไม่ได้นะจังหวะไม่ดีไม่ได้นะทางด้านขุนศึกน้อยนี่แก พร้อมพร้อมเสิร์ฟอ่ะเออพร้อมจัดให้เลย เดินไปครับขุนศึกน้อยกาก้าครับ ขุนศึกน้อยนะครับเตะฝังเลยครับดอกนี้โอ้โห ซ้ายยังยังไม่แน่นอนครับตบฮุกตบฮุกก็ยังไม่โดนโดนไม่เท่าไหร่โดนไม่จังอ่ะเออ เกี่ยวเกี่ยวแล้วจะเหน็บจะตีอ้าวนี่ครับจะแทงก็โดนทางด้านของขุนศึกน้อยนี่แก ตั้งสวนออกมาครับแทงสวนออกมา กรรมการแยกครับลุยใหม่ครับอุ้ยนี่ครับโดนซ้ายแล้วครับ เหลือหนึ่งนาทีครับจะหมดยกที่สองครับ ยกที่แล้วก็ดูแบบแหม ดูว่าเกมนี่มันก็ยังคุกกี้คุกกี้นะยกนี้ดูเหมือนว่า กาก้าพยายามจะเบียดให้หมดนะแต่ขุนศึกน้อยมีโต้ตลอดนะ แล้วบางจังหวะก็โดนซ้ายเนี่ยเหมือนจังหวะแกหยุดแกช้านี่ทางด้านขุนศึกน้อยนี่พร้อมดีดซ้ายนี่ครับพร้อมหวดซ้าย สกัดตลอดครับ แล้วก็ดูเหมือนว่า กาก้าจะอ่อนแรงจากยกที่แล้วไปเหมือนกันนะครับอย่างเดิมครับกาก้าพยายามจะเดินให้มันหมดแหละแต่มันไม่หมดแหละ หวดขวา โดนซ้าย โยกเข้าหาครับทางด้านของขุนศึกน้อยครับซ้ายไปอีกทีครับอ่ะโดนเหวี่ยงล้มครับแม่เตะฝังแบบว่าโดนทางด้านของ นักชกชาวกัมพูชาครับเหวี่ยงล้มครับอ่ะเริ่มใหม่ขยับฮะเอาเอาเรียบร้อยครับ โอ้โห คารวะฮ่องเต้เอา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 กาก้าเอาไงเอาโดนนับเอา โอ้โดนไปเลยครับหนึ่งตีนครับ ซ้ายเต็มเต็มซ้ายเน้นๆครับ แม่ดูเวลาแล้วมัน แม่ละครังช่วยครับ โอ้โหไปพลาดนี่ครับโอ้ขุนศึกน้อยเดินไปส่งที่มุมเลยครับ เรียบร้อยครับก็ตอนนี้สถานการณ์ก็คงเป็นของขุนศึกน้อยนะครับ ต้องไล่ครับต้องเดินให้มันไวขึ้นเลยครับสำหรับกาก้าครับแม่ช้านกระโดนแข้งซ้ายนี่ครับนะครับ แข้งซ้ายของขุนศึกน้อยพร้อมดีดตลอดครับขวาก็ถีบทำลายจังหวะไป ขยับเข้าหาครับโยกไปโยกไป เป็นรองครับในตอนนี้แต่กาก้าเหมือนจะเดินเหมือนจะหมดอะเอางี้ดีกว่า ทรงเหมือนแกแกหมดแกช็อตเลยอะ โอ้โห โดนแข้งซ้ายช้อนหน้าแกงไปทีเดียวครับแม่เหมือนแกหมดครับเพราะจริงมวยเป็นรองงี้ต้องเดินเร็วขึ้นเนาะ เออต้องออกให้อาวุธให้มันมากขึ้นครับแต่นี่เหมือนแม่ เหมือนไล่ให้มันจบยกไปอย่างนั้นครับ ยกสบายแล้วครับขุนศึกน้อยครับ ว่ากาก้าไล่ไม่จริงนะครับตอนนี้ โอ้โดนไปตีนเดียวนี่หมดเลยครับกาก้า ซ้ายอีกทีครับ อ่ะเดี๋ยวก็คงจะจบยกที่สามแล้วครับ สบายๆชิวๆครับขุนศึกน้อย เรียบร้อยครับหมดยกที่สามครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ประการใดครับอ่ารอชูมือครับนี่ครับขุนศึกน้อยศิษย์แก้วประพลครับ แหมแข้งซ้ายทีเด็ดครับหวดทางด้านก้านคอของซกทีครับหรือกาก้าแป๊ะนูรีครับหล่นนับแปดครับก่อนนักชกไทยเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้ถึงถิ่นที่กัมพูชาครับ รับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ